แซ่บหลาย
สวัสดีครับ มื้อนี้กะมาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู ก้อยเห็ดขม วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะครับ เห็ดขมหนึ่งถ้วยจากนครพนมนะครับ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง หัวหอมซอย ข้าวคั่ว ผงนัว พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้า ครบแล้ว ไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำเห็ดขมมาเทลงเลยนะครับ ใส่ชาม ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกป่น ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้า คนให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ ถ้าไม่พออะไรก็ปรุงตามใจชอบนะครับ
โอเค
ใส่หัวหอมซอย ใบผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชี ลงไปเลยนะครับ ปิดท้ายครับ คนให้เข้ากันอีกรอบนะครับ ชิมรสชาติดูอีกครั้งนะครับ อร่อยเหาะไหมครับ
อร่อยเหาะค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานไปกินกันเลยนะครับ มาแล้วครับ กะเสร็จแล้วนะครับ กับเมนูก้อยเห็ดขมโดยเชฟเจนนะครับ สูตรนครพนม มาชิมกันเลยนะครับ เชฟเจนเปิดกระติบข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วนะครับ จะชิมแล้วนะครับ ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ ชิมแล้วนะครับ ยาฮู เออ นั่นแหละ คำใหญ่ๆ นะครับ ว้าว ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งทางเพจ Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับ
โอเค
แซ่บจนได้ดูดนิ้วนะครับ แซ่บบอ
แซ่บหลาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเมนู ถ้าชอบใจฝากกด Like กดติดตามทางเพจ Facebook แซ่บหลาย Channel กับช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวีดีโอใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามและรับชมนะครับ